มันจะมี4ช่องเหมือนเดิม นะครับเราจะตัดส่วนใหญ่จากช่องนี้กับช่องนี้เนาะ วางระดับอันนี้คือการฝึกเบสิกพื้นฐานยังไม่ใช่ทรงอะไรนะ
ค่ะ
ฝึกก่อนดูว่า ฝึกตรงนี้ได้หลังจากที่เราฝึกตรงนี้ชำนาญปุ๊บเราไปขึ้นทรงมันจะแหว่งน้อยลง
ได้ไหม อ๋อ
มันจะพลาดน้อยลงครับแต่ถ้าเรายังตรงนี้ไม่ได้ไปขึ้นเลยมันจะพลาดง่ายมาก
<laughs> อืม
เนาะ ก็คือวาง7ขั้นตอน7ช่อง7ฐานจุดที่ผมให้ฝึกกันนะ
ค่ะ
จุดที่1คือจอนด้านขวา นะครับวางหวี45องศา
ค่ะ
นะครับให้ช่องที่2ตัด จุดที่2บนหูขวาวางหวี180องศา จุดที่3หลังใบหูขวานะครับวางหวี45องศาแนวชี้ขึ้นด้านบนปลายหวีชี้ ดิ่งลงด้านล่าง จุดที่4ท้ายทอยนะครับเราเริ่มจากมุมซ้ายเนาะจากนี้ไปเลยตั้งหวีให้ได้45องศาเท่านั้น ย้ำนะเท่านั้น ห้ามเป็นองศาอื่นถ้าตั้งขึ้นหลักนี้เมื่อไหร่สูงลิบถูกไหมครับ45องศามันจะไต่อย่างเงี้ยและที่สำคัญคือช่องที่2หรือว่าขีดช่อง1สุดช่องแรกให้อยู่ที่ตีนผมตลอด
อืม
การวางหวีเวลานั้นมันจะออกมาสมมติ เนาะจุดที่5เหมือนเดิมครับ ฟันหวีงัดแล้วปลายหวีช่องที่2นะครับช่องมุมเนี้ย
ตรงนี้พอดี
ไปเชื่อมพอดีกับจุดที่ 4จุดที่ 6 ครับจุดที่6สันหวีชิดฟันหวีเอียงไปวัดจุดที่5
ค่ะ ก็ที่จบเลย
180องศา จุดที่7เป็นการหมุนหวีเพื่อไปเชื่อมกับตำแหน่งที่6นะครับ ดูการเดินเลยนะปฏิบัติเลยนะครับทีนี้ นะตำแหน่งที่1ครับวางหวี45องศา ฟันหวีงัดผมสันหวีชิดฟันหวีจะเอียงเล็กน้อยเห็นไหมครับ เราอย่าตั้งหวีเปลี่ยนองศาเด็ดขาด45องศาเท่านั้นใช้ เขาเรียกอะไรนะ ช่องที่2ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยสุดช่องแรกให้มันอยู่ระหว่างครึ่งใบหู
น่ะ
ของจอนนะครับไม่งั้นเพราะนั้นสองข้างจะเท่ากัน ดูนะ เริ่มนับ1เขี่ยผม2 3 4 5อยู่มุมเดิมนะครับท่าเดิมเลย จุดที่2งัดผมครับตั้งแนวนี้เลยนะฟันหวี งัดเข้าไปสันหวีชิดฟันหวีเอียงเห็นครับนับ1 2 3 4และ5เดินหวีกับปัตเตอร์เลียนอย่าจิกอย่างนี้นะ หรือว่าเอียงออกอย่างนี้เอียงอย่างนี้ไม่ได้ไม่งั้นไม่กินผมครับ จุดที่3วางหวี ขึ้นไปหาด้านบนให้ตัดช่องที่2ลงมา เดินมาเลียนลงช่องที่2ครับนะ1เขี่ยผม2 3 4 และ 5 ถึงนี้เสร็จปุ๊บตำแหน่งที่4ทีเนี้ยตำแหน่งที่4วางหวี 45 องศา ช่องที่2นะครับเนี่ย ขึ้นมาหาด้านช่องที่3 2ช่องเนี่ยมีการตัด วางหวี 45 องศานะครับอย่าเอียงหวีเด็ดขาด ตัดไปเรื่อยๆตรงนี้ครับ3 4 5ชนหูแล้วก็ยกเชื่อมครับมุมนี้เลยตรงเนี้ยเดี๋ยวขึ้นทรงผมผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเหมือนเดิมทำงี้5ชุดนะครับ3 4 5เชื่อม2 1 2 3 4 5เชื่อม3 1 2 3 4 5เชื่อม4 1 2 3 4 5เชื่อม5นะครับเสร็จแล้วตำแหน่งที่เท่าไหร่เอ่ย5เนาะ มุมนี้หลังใบหูด้านซ้ายครับตักเข้าไปใช้ตำแหน่งช่องที่2ขึ้นมาเลยนะครับอย่าเอาตรงนี้ขึ้นมานะแค่นี้นะครับงัดเห็นไหมสันหวีชิดฟันหวีเอียง แล้วเดินไป1 2 3ตรงนี้ให้อยู่แนวเดิมนะ จุดนี้นะครับที่มาร์กไว้นะ4 5 1ชุด1 2 3 4 5 2ชุด1 2 3 4 5 3ชุด1 2 3 4 5 4 1 2 3 4 5 5ชุดมันจะเชื่อมกันพอดีครับ ตำแหน่งที่6เหมือนเดิมครับฟันหวีงัดผมสันหวีชิดฟันหวีเอียงออกละงัดผม งัดผมงัดผมดึงผมออกมาอย่าไปวางทับอย่างนี้มันตัดผมไม่ออก
ยื่นออกนิดนึง
นะครับงัดขึ้นนับ1 2 3 4และ5 1ชุด เสร็จแล้วตำแหน่งที่7ตรงนี้ครับปลายหวี อยู่ติ่งหูด้านล่าง ช่องที่2อยู่ครึ่งใบหูเหมือนฝั่ง ตำแหน่งที่1ถูกไหมครับเพราะนั้นสองข้างไม่ต้องกลัวว่าผมจะสูงจะต่ำไม่เท่ากันอันนี้คือเป๊ะเพราะผมวัดไปเรียบร้อยเห็นไหม เนาะวัน โคนหวียกขึ้นนะปลายหวีห้ามลอยขึ้นอย่างนี้นะครับ
อืม
ถ้าปลายหวีลอยขึ้นตรงนี้เป็นไงครับ
แหว่ง
เรียบร้อย นะครับเนี่ยปลายหวีชิดเห็นไหมเดินไปครับ1 2 3 4 5แล้วก็ เชื่อม
เชื่อม
1ชุด1 2 3 4 5เชื่อม2ชุด1 2 3 4 5เชื่อม3ชุด1 2 3 4 5 4ชุด1 2 3 4 5 5ชุดจบ7จุดโอเคเนาะตัดเลยครับ